ถึงเวลา Ready ส่งต่อพลังบวก เพื่อทุกบทบาท ดื่ม Ready พร้อมให้ทุกวันไปสุด Ready ถึง Lady
ยึดมหาดไทยไม่ได้แล้วอะดิ
เหรอไม่รู้
อ้าว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ก็ดูดูเขาแข็งขืนนะเขาแข็งขืนนะล่าสุดนี่เขาก็มีสมัครพรรคพวกมาเติมอีกหกเจ็ดคนนะ
<laughs> เออ
เหรอเออเอาเอาเอาก็เติมหกเจ็ดคนแต่มันข้างนอกนะโก้
ครับ
อืม
อ่า
ก็คือมันเป็นพรรคที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อ่าอ่า
คืออย่างนี้อ้าวงั้นวันนี้ชวนโก้ชวนหนุ่มคุยกัน
ครับ
มีหลายคนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยระดับใครตะใครผมมีโอกาสแลกเปลี่ยนพูดคุยนะรวมทั้งชาวบงชาวบ้านอะไรด้วยรวมทั้งโก้กับหนุ่มด้วยช่วยกันคุยหน่อย มีคนพูดกันเยอะเลยในทำนองว่าเอ๊ะปัญหารัฐบาลเนี่ย
ครับ
ดูท่าทีดูอาการร้อยแปดแล้ว เหมือนกับที่โก้กำลังถามเนี่ยมันท่าจะไปไม่รอด
อ่า
อืมอืม
อ่าอ่า
มันพูดกันอย่างนั้นนะแล้วก็ถามผมเอออาจารย์รัฐบาลจะไปรอดไหม
อืม อืม
เอออ้าวแล้ว ทำไมหนุ่มกับโก้กำลังมองว่าหรือคนเขาถามว่าทำไมรัฐบาลจะไปไม่รอด โก้ลองลองพูดให้ผมฟังหน่อยหนุ่มลองพูดหน่อย
อืม
อ่า
ที่มองว่า
คือมันไม่มีผล
นะ
รัฐบาลจะไปไม่
งานมันแก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้เรื่องกัมพูชา
ใช่
เออ
ก็ดูจะเสียรังวัดอ่า
อ่า เรื่องทางเศรษฐกิจนะฮะตัวเลขต่างๆทางเศรษฐกิจนี่มันสะท้อนภาวะถดถอยอย่างรุนแรง
อ่า
คือเอาตรงๆคือเขาไม่เชื่อมือนายกและและ
อ่า
อ่า
และรัฐบาลปีกเพื่อไทยสักเท่าไหร่โดยเฉพาะเรื่องทีมงานเศรษฐกิจอ่า
อ่า
อ่าแล้วแล้วยังไงอ่ะถ้ามันไปไม่รอดแล้วโก้คิดว่ามันจะคว่ำยังไงไหนลองหน่อยลองประเมินกันหน่อย
อ๋อ
ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคาดเดากันต่อ
ลองแลกเปลี่ยนกันอ่ะ
อ่าอาจารย์จะบอกว่าในทางการเมืองเนี่ยมันมีปรากฏการณ์ไม่ไม่กี่อย่างหรอกที่จะทำให้รัฐบาลมันคว่ำถูกไหมอาจารย์
ไปไง อ่า
นะพรรคร่วมถอนตัวอะไรประมาณนี้จะมาเกิดความขัดแย้งปัญหาทุจริตอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
เออ เนี่ย เราเรามาพูดกันด้วย คือเรามาพูดกันด้วยเหตุผลเราไม่ได้พูดกันด้วย อารมณ์ว่าชอบหรือไม่ชอบเกลียดหรือรักหรือชัง
ครับ อืม
เราลองมาพูดกันด้วยเหตุผลว่าไอ้รัฐบาลเนี่ย แน่นอนเราก็ต้องยอมรับว่า นายกอายุสามสิบกว่าที่ไม่เคยเป็นนายกเนี่ย
ครับ
มันก็จะผิดกับโก้กับหนุ่มผิดกับ ทนายวันชัยแน่นอนผมว่านะ นะฮะ ภาวะการที่มีประสบการณ์ภาวะการเป็นผู้นำเนี่ยมันคงไม่เหมือนกับคนที่เขาเคยเป็น ยังไงยังไงมองดูแล้วรุ่นลูกเราเนี่ยยังไงมันก็ไม่เหมือนเราแน่นอนเอาล่ะ
อืม ครับ
แต่ปัญหาว่า มันจะคว่ำยังไง เนี่ยผมกำลังนั่งมองดูที่หลายคนบอกว่าเอ้ยรัฐบาลไปไม่รอดหรอกคือเราพูด
อืม
อืม
ได้นะ แต่ปัญหามันจะฟั่นยังไง
คือคือยังไม่ต้องไปพูดถึงความอาจารย์เอาพูดถึงว่าเอาละในเมื่อสถานการณ์มันเป็นเช่นนี้มันก็มีกระแสอยู่แล้วแล้วก็ตัวผู้พ่อเองก็พูดจาเหมือนว่าต้องการให้มีการปรับครม
อืม
ตอนนี้คนก็เลยมาโฟกัสเรื่องปรับครม ว่าอ่ามันจะปรับมาหน้าตายังไงวะ แล้วมันก็ไพล่ไปถึงเรื่องพรรคร่วมอืม
ปรับแน่นอนก็ ปรับแน่นอนปรับแน่นอน
อืม
ปรับแน่นอนแล้วผมเคยพูดกับหนุ่มกับโก้โก้อาจจะไม่อยู่ช่วงไปญี่ปุ่น เพราะปกติพรรคที่เป็นแกนนำนี่เขาเอากระทรวงมหาดไทยทั้งนั้นแหละ
ครับ
ผมลองไล่
อืม
อ่า
เลียงมาตั้งแต่ยุคพลเอกเปรมเลยอ่ะ
ครับ
อืม
พลเอกชวลิตคุณบรรหารคุณชวนคุณ
อืม
อภิสิทธิ์ นะตลอดจนพลเอกประยุทธ์มหาดไทยอยู่กับแกนนำทั้งนั้น
อืม
เพียงแต่คราวที่แล้วเนี่ยมันผิดตัวผิดขวาผิดตัวผิดผิดฝาไป
ครับ
เพราะ มันมีเงื่อนไขทางการเมืองบางประการนะฮะเพราะสวมีสิทธิ์โหวตนายก
อืม
นะฮะอำนาจการต่อรองในการจัดตั้งรัฐบาลมันไม่ได้อยู่ที่กับพรรคแกนนำอย่างเดียว
อืมอืม
คราวที่แล้วผมถึงบอก
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมาผิดตัวผิดฝาผิดอะไรแล้วก็ต้องยอมกัน ฝ่าเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลได้ก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะเพราะนั้นอะไรที่มันสามารถประคับประคองแล้วยอมให้ตั้งรัฐบาลในสถานการณ์นั้นเขาก็ต้องยอมกันไปก่อน แต่วันนี้อำนาจในการ
อืม
บริหารจัดการพรรคอยู่ที่พรรคแกนนำแน่นอน
อืม
นะฮะเอาละมาถึงจุดตรงนี้ผมพูดหลายครั้งหลายหนอยู่กับหนุ่ม แล้วก็อาจจะเคยพูดกับโก้บ้าง เราลองมานั่งมองซิว่า
ครับ
รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจะคว่ำได้ยังไงได้บ้าง นะฮะ
อืม
หนึ่ง
กรณีชั้นสิบสี่
เดี๋ยวผมผมไม่พูดเรื่องเหตุผลอะไรไอไอเหตุปัจจัยเนี่ยมันมีเยอะแยะนะฮะ นะครับ
อ่า
หนึ่ง ถ้าจะคว่ำเนี่ยคว่ำโดยการปฏิวัติ
ครับ
คุณว่ามันมีเหตุผลที่จะ ปฏิวัติได้หรือยัง
อืม ก็น่าจะยังไม่สุกงอมนะอาจารย์
ยังไม่สุกงอมอ่า
สรุปแล้ว หลายคนที่เย้ยวเย้ยวเย้ยวอยู่คือพูดง่ายๆไม่เอาส้มอยู่แล้ว เนี่ยที่เย้ยวเย้ยวกันอยู่เนี่ยไม่เอาส้มอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องการให้ส้มมาเป็นรัฐบาลอยู่แล้ว แล้วส้มเองก็ไม่มีนายกนะโก้หนุ่ม
อืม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 
ใช่ครับณขณะนี้ฮะอืม
เออไม่มีนายกเพราะเขาไม่มีผู้ที่เป็นแคนดิเดตนายกอยู่เพราะนั้น
เอ่อแคนดิเดตมีคนเดียวนะฮะตัวตัดสินทางการเมืองสิบปีไปละ
เออ มันไม่มีอ่ะ เพราะฉะนั้นการจะปฏิวัติได้นั้นเนี่ยมันจะต้องมีสถานการณ์ที่มันสุกงอมเหมือนยุคไหนแต่ไหนเท่าที่เราเคยเห็น
อืม ครับ
เสื้อเหลืองชุมนุมกปปสชนิดที่โอ้โหโกลาหล บ้านเมืองมันไม่ failed state ที่เราพูดกันเพราะนั้นประเด็นนี้ตัดไปเลย ใครจะเรียกร้องยังไงยังไงเนี่ยปฏิวัติตอนนี้ยังไงก็ไม่มี
อืม
ถ้าจะมีก็นอกจากเกิดสงครามกลางบ้านกลางเมืองสงครามชายแดนซัดกันอีลุงตุงนางนั่น
อืมอืม
จนรัฐบาลไม่สามารถจะคุมสถานการณ์ได้ เพราะนั้นเรื่องนี้ตัดไป ประการที่สอง ที่โก้บอกว่าลังเติมนู่นเติมนี่เติมเข้าไปเอาผมให้เติมยี่สิบเสียง
ครับ
นะ ผมให้เติมจาก ก็ยังไงก็คงไม่ได้เติมมาหมดหรอกเพราะเติมมาอาจจะเป็นกลุ่มของคุณเพชรบูรณ์มะขามหวานอะไรก็แล้วแต่เถอะ
อืมอืม
พรรคร่วมแตกตอนเนี้ยผมลองให้แตกหมดนะ ผมลองให้แตกเอาเช่นพรรครวมไทยแตก แต่รวมไทยก็ไม่ได้ไปทั้งหมดโก้
อืม
รวมไทยสมมุติว่าแตกกันมีสามสิบหกเสียงแล้วปลากันไปคนละยี่สิบ
ตรงนี้ก็ครึ่งครึ่งอ่ะสิบแปดสิบแปดอ่ะ
นะ ขึ้นขึ้นสิบแปดกับสิบแปดไปบวกมันก็บวกเจ็ดสิบก็แปดสิบกว่า
อืม
เอาเอาซีกลุงป้อมมาอีก ยี่สิบกว่า แล้วก็ไปรวมกับใครโก้จะรวมกับใครดี
อืม
โก้จะรวมกับใครไหนพูดให้อาจารย์วันชัยฟังหน่อยโนม
อืม
รวมอะไรหมายถึงใครรวมใคร
ปรากฏว่าอนุทินเนี่ยแตกตัวมาแล้วเพราะไม่ได้มหาดไทยสมมุติ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไปดึงลุงป้อมมายี่สิบก็แปลว่าเก้าสิบกว่า
ครับ
ไปดึงรวมไทยมาอีกซีกหนึ่ง
อืม
ก็รวมแล้วอาจจะร้อยกว่ากว่า เอาแล้วจะเอาใครมาอีก
ก็ต้องรวมส้มไงซึ่งซึ่งอาจารย์ก็จะบอกว่ามันรวมไม่ได้อ่ะก็เข้าใจ
เอารวมส้มเลย ไม่นะเอาผมให้รวมได้โก้
ฮะ
สมมุติว่ารวมส้มร้อยห้าสิบ
อืม
เป็นเท่าไหร่
เขาก็จวนจวนนะเขาก็ไปบวกกับไอ้พรรคร่วมที่เหลือของรัฐบาลก็ก็เปลี่ยนขั้วได้ไง
เออเออ อืม
อ้าว โอเค แปลว่าถ้างานนี้ นะ เกิดเปลี่ยนขั้วได้จริงๆแล้วก็ตกลงกับส้มบอกเฮ้ย ช่วยแถลงต่อพี่น้องประชาชนหน่อย ว่าไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง
อืม อืม
โก้ว่าเป็นไปได้ไหม อ้าวลองคุณช่วยวิเคราะห์ด้วยนักจัดรายการเราแลกเปลี่ยนกันวันนี้ผมถือว่าผมไม่พูดคนเดียว
คือคือความเป็นไปได้ยากอาจารย์
เออ
สำหรับผมนะ
มันมีเหตุผลอะไรมันเป็นไปไม่ได้ ก็ดีเมื่อเขาแถลงแล้วว่าผมไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง
ไม่
ก็มันมันมันก็ขัดขัดจุดยืนขาวเขาก็
เออ
ในมุมส้มเขาก็คงไม่ไม่ไม่อยากจะทำแบบนั้น
อืม
เพราะนั้นอาจารย์ก็จะบอกว่ามันก็เดดล็อกมันก็ต่อให้ถีบภูมิใจไทยออกไปเนี่ย
เอาละเรา
ครับ
ภูมิใจไทยก็ก็ไม่รู้จะไปรวมส้มได้ยังไงเพราะนั้นก็ต้อง
เออ
อืม
นะ
ก้ำกลืนฝืนทนอยู่กับเพื่อไทยต่อว่างั้นถึงจะโดน
อืม
ใช่
ยุบมหาดไทยอ่า
คือคือปกติแล้วในอดีตเนี่ยมันถ้ามันเสียงมันไม่สามารถจะได้เกินกึ่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ยังไงยังไงมันก็ล่มแน่แต่ผมมองดูเรามองกันด้วยหลักวิทยาศาสตร์มองด้วยทางการเมืองมองด้วยหลักตัวเลข
อ่า ครับ
ยังไงยังไงมันก็ไปไม่ได้ แล้วก็เชื่อว่าพรรคส้มยังไงก็จะเหมือนประชาธิปัตย์ในอดีตที่จะต้องเป็นฝ่ายค้านอยู่อีกหลายสมัย
อืม
อืม
ครับ
นะ ก็แปลว่า พรรคร่วมจะแตกเนี่ย ผมยืนยันว่ายาก เพราะมันถูกเดดล็อกอย่างที่พูดเมื่อกี้นี้แหละ
อืม
อืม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 
เพราะยังไงส้มเองอยู่อยู่ยุลุกขึ้นมาแถลงว่ายังไงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองผมเปลี่ยนแล้วครับ
ครับ
ผมต่อไปนี้หนึ่งหนึ่งสองจะไม่แตะจะไม่ยุ่งผมไม่แน่ใจ
อืมอืมอืม
อ่า
นอกจากคุณไม่แตะไม่ยุ่ง
ส่วนส่วนภูมิใจไทยจะจะมารวมกับส้มก็ยากอ่าที่อาจารย์ว่า
อืม
ยากเอา
ใช่ไหม
ผมให้ประชาธิปัตย์มาด้วยก็ยาก
ครับ
รวมไทยก็ยาก ก็แปลว่ามองดูแล้วพรรคร่วมที่มันจะแตกไปจนกระทั่งรวมได้เกินกว่าสองร้อยห้าสิบ มันถูกล็อก นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเพราะนั้นผม
เข้าใจเข้าใจไอ้ไอ้ไอ้มุมเนี้ยผมเข้าใจแต่ตอนเนี้ยคนกำลังมองว่า แล้วในสภาพที่เพื่อไทยจะบีบเอามหาดไทยคืนมาอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย
อืม
ภูมิใจไทยเนี่ยเขาจะยอมไหมเพราะดูเหมือนตอนนี้เขาก็พยายามรวบรวมไพร่พลเขา
อ๋อมันยอมอยู่แล้วโก้
อืม
เหมือนกัน
เออ
อืม
มันยอมอยู่แล้ว ยอมอยู่แล้วไม่มีอะไร
อาจารย์ยืนยันว่ายอมอ่า
อ่า
ยอมก็ผมเชื่อว่ายอม
ครับ
เพราะมันในสถานการณ์นี้มันต้องประนอมอำนาจซึ่งกันและกัน
อ่า
อืม
อนุทินจะแข็งขืนเกินไปก็ไม่ได้ พรรคเพื่อไทยจะแข็งเกินไปก็ไม่ได้
ครับ
แต่
อืม
อ่า
ต้องสามารถทำความเข้าใจและตกลงกันได้
อืม
อืม
ว่าเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ
อ่า เพราะ ฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่าการเปลี่ยนขั้ว จะไม่เกิดขึ้น
ไม่ไม่เกิดขึ้น
ถูกไหมฮะ
ก็ก็พรรคร่วมเหมือน
ไม่เกิดขึ้น
อ่า
เดิม แล้วก็ยึดมหาดไทยได้
พรรคร่วมเหมือนเดิม
เขย่ากันยังไง
ภูมิใจไทยต้อง
แล้ว
ครับ
ยอมอ่า
อืม นะทีนี้กรณียุบสภาเราเป็นไปได้
แล้วก็ต้องบอกด้วยสมัยหน้าเราก็ต้องไปด้วยกัน
ไม่ไม่แล้วกรณีรทสชอาจารย์ว่าจะจบยังไง
เออ
อ๋อผมว่ายังไงก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพรรคกล้าธรรมนั่นแหละ
อ่า
ถ้าจะอยู่กันก็อยู่กันแบบนี้ คือถ้าไม่ขับเขาออก
นะ
แล้วถ้าไม่ให้ออกตกลงกันไม่ได้ก็อยู่กันแบบครึ่งครึ่ง
อืม
อืม
อืมอืมก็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 นอนนอนเตียงเดียวกันแต่ว่าฝันกันคนละเรื่องต่อไป
และครึ่งครึ่งนั้นผมถึงบอกมาว่า ผม
ถูกไหม
ผมถึงบอกนะโก้หนุ่มถ้าไปดูคลิปครั้งสุดท้ายของทนายวันชัยเนี่ย ผมจะบอกว่ารัฐบาลจะต้องรีบดำเนินการปรับในห้าเรื่องทันทีทันใด
อืม
หนึ่ง
อืม
ปรับครม.
อืม
เพราะทุกวันเนี่ยมันไม่ค่อยถูกตัวถูกฝารัฐมนตรีถูกตั้งกันมาด้วยข้อจำกัดทางการเมืองด้วย เหตุผลของพรรคการเมืองด้วยคนที่พรรคการเมืองส่งมาบางทีก็โลกก็ลืมไปแล้ว และบางทีก็ไม่ได้มีอะไรที่มีผลงานโดดเด่นและมันเหลือเวลาเพียงปีครึ่ง ความจริงมันเหลือสองปีนะโก้ แต่ผมนับว่าอีกหกเดือนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเริ่มหาเสียงกันแล้ว
อ่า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 
อืมอืม
เพราะฉะนั้นผมให้เวลาเหลือปีครึ่ง
อ่าข้อแรกเรื่องผลงานอ่า
คุณไม่ปรับตอนนี้ผมว่าถูกกินทั้งกระดานถูกกินทั้งตระกูลถูกกินทั้งพรรคเพื่อไทยและไม่ได้ผุดได้เกิดในคราวหน้าแน่นอน
อืม อืม
และพูดได้ง่ายว่าคราวที่แล้วผมพูดหลายครั้งทักษิณคิด เพื่อไทยทำนั่นพูดได้เพราะตอนนั้นคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศ
อืม
วันนี้พูดไม่ได้แล้วว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ
อืม
วันนี้ต้องบอกว่าทักษิณคิดทักษิณทำ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น
เพื่อไทยตามอ่า
อ่านะทักษิณคิดเพื่อไทยทำคุณทักษิณด้วยก็ลูกเขาว่าคือเขาอะล่ะ
อืม
อืม
ผมถึงบอกว่าวันนี้ ถ้าพลาดเนี่ยมันถูกกินทั้งกระดานถูกกินทั้งตระกูลถูกกินทั้งพรรค เวลาเหลือเท่าไหร่ครับโก้
อืม เหลืออีกสองนาทีอาจารย์
ปีเศษเศษ
อืม
ข้อแรกนะปรับครมนะฮะเพื่ออนาคตของพรรคเพื่อไทย
ไม่ใช่ปีเศษเศษ เออปีเศษเศษ
อ่า
สองปรับตัวเลขสสให้ชัดเจน
อืม
เพราะที่แล้วมาเนี่ยบางทีมันมีอยู่ในพรรคนั้นแต่ตัวเลขไม่ชัด
อืม
วันนี้ต้องนับมือนับแถวนับนิ้วกันเลย
อ่า
พรรคไหนมีเสียงเท่าไหร่พรรคไหนหนุนใคร พรรคไหนอีแอบพรรคไหนกาฝาก
อืม
เรียงกระดานกันเลย ที่บอกว่ามีสามร้อยยี่สิบเนี่ยมันใช่จริงหรือเปล่า
อืม
มันควรจะออกไปสักยี่สิบหรือเปล่ามันใช่ไหมถึงเวลาวิกฤต นี่ผมต้องบอกต้องปรับตัวเลขกันล่ะ
ครับ
และประการต่อมาปรับการทำงาน และมีหลายวิธีและสุดท้ายเนี่ยผมบอกปรับเรื่องงาน และงานนั้นอย่าไปเอามันทุกเรื่องทุกอย่างทุกสิ่ง สมัยก่อนเนี่ยมีบุญเก่ามาที่คุณได้กินไว้สามสิบบาท มีบุญเก่าที่คุณได้กินกองทุนหมู่บ้านมีเรื่องปราบปรามยาเสพติด วันนี้ยังไม่ได้สร้างบุญใหม่ ผมบอกถ้าจะอยู่รอดปลอดภัยและคนยอมรับจนกระทั่งการเลือกตั้ง ต้องเร่งสปีดกันตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คุณพูดกันเศรษฐกิจจะเป็นจะตายกันอยู่แล้วโว้ย
ครับ อ่าอ่าอ่าครับ
ยาเสพติดเนี่ยที่ประกาศกันมาโคมโคมตั้งแต่เศรษฐาจนกระทั่งคุณทักษิณเนี่ย
อืม
หมายัง ยังยังไม่เห็นมีใครกระเตื้องกระฟี่กระเป๋าจริงๆจังๆนะการท่องเที่ยวการเงินการทองร้อยแปดพันประการเนี่ยหยิบจุดเด่นๆมาสักห้าเรื่องในปีครึ่ง
อืมอืมอืม
มันจะเป็นบุญใหม่เหมือนกับสามสิบบาทรักษาทุกโรคและกองทุนหมู่บ้าน ผมถึงบอกว่าถ้าแก้เหล่านี้ไม่ได้ไอ้เรื่องพรรคร่วมพรรคอะไรนี่ผมมองว่าภายในเท่าที่ผมรู้อินไซด์เขาไม่ได้มีอะไรหรอก
ครับ อืมอืม
แต่นักข่าวเราสนุกนะ
ครับ
นะ
อ่านะฮะทีนี้ทีนี้เวลานิดเดียวสั้นๆอาจารย์ไอ้กรณียุบสภาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไหม
อ้าวผมว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้ถ้ามันมีวิกฤตบางเรื่อง
ถึงเวลาซ่า ดื่ม Ready Sparkling กลิ่น Rose Cherry
และ citrus fruity สดชื่น Fresh ยาว
Ready Sparkling
พลังสวยซ่า Ready ถึง Lady